ครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อ ของระบบ ts3 นะครับ สมมติว่า เราต้องการเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นนะครับ โอเคนะครับ ให้เข้า ให้เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราต้องการเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ ก็ให้ไปให้ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเค สมมติว่าจะเปลี่ยนชื่อที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ แล้วมันจะขึ้นคำว่า edit ให้กด edit นะครับ เสร็จแล้วตรงคำว่า nickname นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับ สมมติผมจะเปลี่ยนเป็น จันทา จันทานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นจันทานะครับ เสร็จแล้วกด next ครับ next next แล้วก็สไลด์ขึ้นไปนะครับ แล้วกด save นะครับ เท่านี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อจันทาแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ